สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงเกมการแข่งขันของชมพู่พรพรรณที่จะเจอกับโมเมธนัชชาสุขสดกันนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาลุ้นว่าชมพู่พรพรรณจะได้ลงไปทำหน้าที่เซตให้กับทีมไหม เพราะว่าเหมือนจะได้ข่าวว่า ตัวเซตที่เป็น local ที่ชื่อคิมฮาคยองอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเธอหายจากบาดเจ็บแล้วเนี่ยและสามารถลงเล่นได้เขาอาจจะให้เธอลงไปเล่นเกมที่จะเจอกับ High Pass ของทีมธนชานะคะ แต่ว่าข่าวนี้ก็ยังไม่เป็นที่ยืนยันนะ เราก็ไม่รู้ว่าเฮดโค้ชคิมโฮซุนเนี่ยจะตัดสินใจว่ายังไง เพราะว่าจาก 3 เกมที่ผ่านมานะคะ จะเห็นได้ว่าทีม IBK Altos ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยสักเกม แต่ที่สำคัญโค้ชคิมโฮซุนเขาให้ชมพู่พรพรรณปรับการเล่น นั่นก็คือให้ลด speed ในการเซตลูกลง แล้วก็จังหวะการเซตบอลให้เซตสูงขึ้นไปนิดนึงเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมได้มีโอกาสตีทำคะแนน แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีหลายคนที่บอกว่าพรพรรณอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวประมาณเดือนหนึ่งหรือว่าการแข่งขันประมาณ 6 เกมถึงจะปรับตัวได้ดีเข้ากับทีม เราก็ต้องรอลุ้นกันต่อรอดูกันต่อไปนะคะ ว่าจะทำได้ไหม แต่สำหรับเกมของวันนี้เรารอดูซิว่าพรพรรณจะได้ลงไหมแล้วถ้าได้ลง เธอจะปรับเกมยังไง ปรับการเล่นยังไง เดี๋ยวรอลุ้นกันดูก็แล้วกันค่ะ สำหรับโมเมธนัชชาสุขสดในทีม High Pass นะ เท่าที่ผ่านมาน้องก็โชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยม แล้วก็ทำคะแนนได้ดี ถึงแม้ว่ายังไม่เคยเอาชนะทีมไหนได้ตั้งแต่ที่แข่งมา แล้วก็อันดับในตารางก็ดีกว่าอันดับบ๊วยนิดนึงคืออยู่ในอันดับที่ 6 เดี๋ยวสำหรับเกมวันนี้นะคะ ก็รอดูว่าน้องจะโชว์ผลงานได้โดดเด่นขนาดไหน แล้วก็จะเก็บคะแนนไปได้เท่าไหร่นะ เราก็คงตามเชียร์ตามลุ้นกันทั้งสองคนละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วใครมีคำติชมอะไรยังไง เขียนคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ